ครับคุณหยวน
อิงเจียมาหาฉันหน่อย
ครับ
ชายที่อยู่ตรงกลางชื่อเลี่ยวหมิงเทาเป็นเจ้าของร้านรองเท้าในเบลเน็ตขายมาแปดปีแล้ว อยู่ระดับหกเพชร คนซ้ายมือชื่อหูเทียนขายเสื้อผ้าเด็กมีข่าวว่าเขาเคยมีร้านตึกแถวแต่ร้านออนไลน์ของเขาไปได้สวยเขาเลยปิดร้านตึกแถวไป คนสุดท้ายชื่อหวังเลย เป็นเจ้าของร้านเครื่องนอน ในบรรดาสามคนนี้เข้าสู่ธุรกิจนี้ที่หลังสุดแต่ตอนนี้อยู่ระดับสามเพชรแล้ว
ทั้งสามคนมาจากอำเภอปี้หยุน เมืองและเขตต่างๆในอำเภอนี้มีร้านออนไลน์ขนาดเล็กหลายร้าน การลงดาบจึงส่งผลกระทบกับหลายร้านค้าในอำเภอดังกล่าว และสุดท้ายพวกเขาตั้งสามคนนี้เป็นตัวแทนเพื่อเจรจากับเบลเน็ต แต่การเจรจารอบแรกล่มไม่เป็นท่าเลย
เบลเน็ตปิดร้านและยึดเงินจากการขาย ซึ่งเป็นการทำตามเงื่อนไขในสัญญาที่พวกเขาเซ็นไว้ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายในการก่อเรื่องนะคะ
กลุ่มนี้มีความพิเศษ เป็นร้านทุนน้อยต่างคนต่างขายไม่ใช่กลุ่มก้อนแข็งแกร่ง มีแนวโน้มสุดโต่ง
คุณเว่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ยากที่พวกเขาจะรวมตัวแสดงพลังร่วมกันนะครับ
ฉันแค่คาดเดาเท่านั้น แต่เมื่อไข่ใบแรกถูกปาแล้ว คนอื่นๆก็จะพากันเอาอย่าง เอางี้ ติดต่อตัวแทนทั้งสามคนบอกไปว่าคุณเจียง จะขอเจรจากับพวกเขาในนามของเบลเน็ต
ได้ค่ะ
ลุยส์ ขอบัญชีร้านค้าที่เบลเน็ตระงับการใช้งานด้วยนะ ถ้าได้ร้านที่ขายในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาจะดีมาก อันตรง เตรียมโทรศัพท์ที่มีเบอร์ในเครื่องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เบอร์ และ WeChat มีเกิน ห้าสิบ รายชื่อ มันต้องดูเหมือนมือถือของเจ้าของร้านในเบลเน็ตด้วย
คุณจะทำอะไร
แผนที่จะพาคนดังไปออสเตรเลียกับ Smart News และถ่ายรายการสองตอนได้รับการอนุมัติแล้วนะ เตรียมตัวไปที่นั่น ล่วงหน้าก่อนสองวัน ไปคุยรายละเอียดกับทีม production ในเมลเบิร์น และเตรียมทุกอย่างให้พร้อม
ก็ให้ เสี่ยวหยาไปสิครับ
นายเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์นี้นะ
ผมถึงควรอยู่เซี่ยงไฮ้ไงครับ ผมต้องคอยสื่อสารและเชิญคนดัง และที่สำคัญ พอเสี่ยวหยาเตรียมทุกอย่างที่นั่นพร้อมแล้ว ผมก็จะไปได้ทันเวลา
เซินอิงเจีย ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ ที่นายไม่อยากไปจากเซี่ยงไฮ้ ก็เพราะไม่อยากอยู่ห่างซูฉิง ถูกไหม
ถูกครับ ผมเองก็รู้ว่าที่คุณจะส่งผมไปเมลเบิร์นก็เพื่อให้ผมเลิกคิดถึงซูฉิงสินะ
ในเมื่อนายรู้อยู่แล้ว นายก็ควรขอบคุณฉันที่พยายามช่วยสิ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ แต่ผมไม่ต้องการ ผมไม่ไปเมลเบิร์นแน่ คุณตัดสินใจแล้วกันว่าจะให้เสี่ยวหยาไปไหมนะ อีกอย่างเรื่องของผมกับซูฉิงเป็นเรื่องส่วนตัว คุณไม่มีสิทธิ์ยุ่ง
นี่ นี่
เบลเน็ตเทศกาลช้อปปิ้ง
เชิญเลยครับ คุณเจียง ขอโทษนะครับ คุณถังสั่งให้ผมจัดห้องทำงานนี้เมื่อคืนนี้เอง เอกสารทั้งหมดพร้อมแล้ว ถ้าไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าต้องการอะไรก็เรียกผมได้เลยนะครับ
ไม่รบกวนแล้วค่ะ
ครับ
ประธานเจียง ทำไมฉันรู้สึกเหมือนอยู่กลางดงหมาป่าเลยอะหรือว่าจริง ๆ แล้วลูกพี่ฉันเขาโดนหลอกเขาให้แล้วอะ
จ้างถูกย่อมไม่ได้งานดี อยากได้งานดีต้องจ้างแพง
คุณก็เลยขอเงินเพิ่มเหรอคะ
ทั้งเจ้งฉลาด แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ ฉันควรได้มากกว่าที่เขาให้
ประธานเจียง ฉันว่าคุณเริ่มจะอินกับบทบาท ซี อี โอ แล้วนะ
ขอบคุณที่สังเกตเห็นนะ <laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้ว ไปรับพวกเขามา
ค่ะ อรุณสวัสดิ์มาตรงเวลาเลยนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ
เราเคยมาแล้วไม่ต้องบอกทางหรอก